มาครับนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่
จะทินนะครับตัว
ขอนแก่นนะฮะมาเดี๋ยวมาดูกันครับรถเยอะแยะเลย มาดูกันว่าคันไหนครับเอาลงไหม
ไม่ดังสิ
โอ้ยของแท้ครับเป็นอู่ครับตรงนี้ โอ้โหปิดเหี้ยมแห้งครับวะโอ้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ คันนี้เลย เจ้าคุณปู่เส้นหมู่บ้านงูจงอาง
จ้างอัดอย่างมาเลี้ยวขวาไหมความยาว
บอเอา
อะไรเลี้ยวซ้ายไปแม่เลย
หมู่บ้านงูจงอางว่าอยู่ซ้ายวะโอ้รถจอดดุนอยู่ตัวนี่ไหมสิบ2 ปีแล้ววะ
ฮะ
จอดอยู่แสครับตะกอน
จอดอยู่ข้างคนละ
เอารถแก่อย่างคือเป็นแก่งูจงอางดิคือเป็นลักษณะนี้
โอ้ยแก้ไหวนี่สิ
ฮะ
แก้ไหว
บ่มันคือเป็นลักษณะนี้
นี่ที่ได้
มา
แก้บันมันนั่นพวงเลยใหญ่ถูหำเขาเลยว่าขับ
<laughs>
พวงเลยมันใหญ่ปวด
โอ้ท้องใหญ่พอติ
พวงเลยมันใหญ่นะ
โอ้พื้นไม้เหมือนเดิมแต่ปูพื้นเหล็กใส่ซื้อ
แม่น
ขอนแก่นโอ้ไปสวย1515
สวยเลยออกรู้เลย
ออกดูเลย15
ไปเขาเตรียม
โอ้ยมันเผาอะไรเนี่ยฮะหมวกเก๊ก
ไปเลยคือข้างในก็เลยค่ะ
หมวกเก๊ก แต่โบกี้มันรถอะไรหัวลากปะ
ตัด
ของหัวลากปะเนี่ยนะท้ายก็เปิดตูดได้แปลกจริงๆคุณปู่เป็นชั้นเดียวครับเอาชั้นเดียว
คือมันเขาอยู่ว่ามันแค่
มีโลอินเตอร์ด้วย
ย่อย
เบรกธรรมดาคานหน้าเดิมมีทั้งสโลเกียร์ยังมาหลายอันแท้เลย
โอ้นี่คือเป็นขั้นดับ
ฮะ
ซี่สปีดไหมอันสโลไหม
โล
โลซี่สปีด
โอ้โหคันเกียร์3-4 อัน
ทีนี้
มีโลมีซับเพาเดียว2เพา
แมน
สโลแล้วก็เกียร์โอเค พวงมาลัย power
ว่าเครื่องมันใช้ได้นะ
หืม
ว่าเครื่องมันใช้ได้เองว่ามันเล่นหนักได้ก็เลย ซื้อซี่เอา
เป็นลมดูดนะครับ ไม่ใช่เบรกกาแฟ HO ภาษีขาดโดนป่ะเอาเล่มอยู่ใส่ปะ
เล่ม อยู่ในบ้าน
ในบ้านอยู่ใส่อยู่ไกลปะ โอ้ ไปเอามาเบิ่งนะครับ เช็คหมายเลขนะ
เดี๋ยวส่งบอกเขาบ้าง
ครับ
สีเขียวมาเลย
ติดอยู่เดี๋ยว เช็คน้ำมันคงน้ำมันเครื่องกัน โอ้ power กระป๋องอะไรมาอยู่ข้างบน
กระป๋องไม่อยู่ที่
power แปลงนะครับเนี่ยแปลงสายพานตรงนี้
ของรถก็เป็นที่
ของ
เรียบมัน
นี่เป็นของพวก กระบะ เฮ้ยเกียร์ รุ่นไหนวะ
จะล็อก
ไม่นี่วะ
นี่มันไปสด
มันล็อกมันก็จะไปได้ปะนี่ฮะ
เฮ้ยจะล็อก
เกียร์อีซูนะครับ เดี๋ยวดู เครื่องฮีโน่แปลงอีซู ซ่อมมาครั้งหนึ่งแล้วนี่ หัว ตัดลงตัดดูกมาแล้วเฮ้ย สีมันคืองามเหรอวะ มันเผาลูกพ่วง หัวลากนั่นนี่ นี่ฮะดู เป็นของหัวลากนะ
ถุงน้ำไหม
ระฆังสองชั้น
แม่นครับ
สโล 4 สปีด ปกติหัวยาวพวกนี้มันจะผุตรงนี้นี่ ดินมันชอบมุดเข้าไปตรงนี้ หัวลากครับ ดู เดี๋ยวฟังเสียงดู ยังไม่ได้จบนะครับนี่ เอ้าคัสซีมันคืองาม แปลกครับ ดูข้างท้าย สายแบก ปั๊มเบรกเป็นปั๊ม ใช้ ประแจขันนะครับไม่ใช่ ตั้งเบรกอะ ใช้น็อตเบอร์ 17อ่ะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงครับ เครื่องยังสวยๆอยู่เลย ดึงมันน้ำมันเครื่องได้ไหม
เบิ่งแล้ว
เบิ่ง
มีอยู่ มันจะนำ
น้ำรั่วเหรอ อ่ะ ฮะ
เดี๋ยวมันไปสูงๆต่ำๆ
เฮ้ย เติม โอ้ ไฟตัวนี้ใส่ข้างใน
ฮะ เข้าใจอยู่ มันเข้าเล่มไป โอ้ย เห็นจะเข้าใจว่ามีเล่ม หมายเลขเครื่องเข้าเล่มไป พวกหมายอ่ะ โอ้ย ที่จะตรวจสอบเบิ่งอยู่ซั่นดอก
ตัดเลยครับ สไปเดอร์แฮร์เลย ติดเกียร์ปะ โอ้โห เครื่อง สุดยอดเครื่องเลย เครื่อง SO 74 185 โอ้โห คันเร่งแข็งมาก เครื่องน่าจะดีอยู่ครับ แห้งข้อล่อเลย เครื่องมันเนี่ย น่าจะซื้อเครื่องนอกมาใส่ดู เครื่องแจ๋วเลยอะ สวยเลย นี่เลยนาย ลองขับลองดู ขับลองดู มันมีเบรกมีอย่างปะ เอาหัวลงเลย ครับ ให้มันร้อนๆหน่อย อ่ะ บุกกันครับ แถวนี้มีแต่รถหัวยาวนะฮะ เกือบเต็มสูบแล้วนะฮะ แต่ติดยังเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละนะฮะ ที่ยังไม่เต็มเท่าไหร่ คานหน้ามันแคบ เห็นไหม มันอยู่ข้างในล้อ
50 ปี
ครับ
50 ปี
50 ปี ลงเล่มไปเครื่อง
ลงแล้ว
มันมีเบรกปะ
เบรกมันแข็ง มันเป็นลม เขาก็มาลมนั่นเอง มันจอดโดน
บ่
จอดถ้าพุ่นแล้ว มอไซค์
บ่มีเบรกได้นาย บอกได้อ สิลองไปซื้อเด้
ไม่ได้
คลัตช์เนี่ยมันมีอยู่แล้วว่ามันเป็นคลัตช์แข็งพวกนี้มันเป็นคลัตช์แบบไม่มีน้ำมัน มันใช้เหล็กแทงเข้าไปในคลัตช์เลย อ่ะ ก็รีวิวตาม ที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะจบไหมครับวันนี้ยังไม่ได้คุยราคาเลย จะลองดูเกียร์แต่เบรกยังไม่มีเลย <laughs> โอ้เสียงเครื่อง อย่างแจ๋วครับ เบรกด้วย เบรกด้วย โบอยู่อ่ะเอา